โอเคครับผม เรามาลบกาว ที่ติดอยู่กับสติ๊กเกอร์นะครับ นี่ครับ
ต้นข่าวมาสุนัขกัดสักหน่อยนึง
ออกดีนะครับ เราใช้
ฉีดโซเนกไว้ให้กัด
โซเน็ตนะครับโซเน็ต ขัดออกได้ง่ายอยู่นะครับ เป็นสติ๊กเกอร์เก่า ที่มีกาวติดนะครับ ออกดีมากเลยนะครับ ครับเนียนกริบเลย ไม่มีคราบกาวแล้วครับ โอเคครับ นี่ครับโซเน็ต โอเค โอเคครับผมเนียนกริบเลย